วีรพรรณ คลินิก วันนี้เราอยู่กันกับคนไข้สาขาขอนแก่นเคสแรกนะคะ สวัสดีคนไข้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเสริมหน้าอกนะคะ วันนี้คนไข้เสริมหน้าอกขนาดเท่าไหร่ยี่ห้ออะไรคะ
325 ซีซีค่ะ ยี่ห้อ euro ค่ะ
euro 325 ซีซีนะคะ คนไข้ศึกษาหาข้อมูลของคลินิกจากที่ไหนมาบ้างคะ
เฟซบุ๊กค่ะ
Facebook นะคะ เคยมีเพื่อนทำที่นี่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ ทำไมถึงตัดสินใจเลือกคุณหมอวีรพรรณคะ
เห็นรีวิวสวยดีค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อาการหลังการผ่าตัดเสร็จมันเจ็บ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
มันเจ็บหรอไม่เจ็บเลยนะคะ ตอนนี้มีอาการเวียนศีรษะไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ ฝากอะไรถึงคนไข้หลายๆท่านที่อยากเสริมหน้าอกหน่อยนะคะ
ทำที่นี่สวยค่ะ ทำที่นี่ไม่เจ็บเลยค่ะ